สวัสดีครับ ณ ตอนนี้นะครับเราเป็นผู้ประสบภัยไฟดับกันอยู่ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาให้สไปแนะนำน้องปอมสีขาวกันดีกว่า
อะไร
นี่สีขาวเยอะอ่ะ มา
โอ้แฮมได้
ปึ๊บ
ไปไปเจออยู่
อ่ะสไปแนะนำสิ
ว่ามา สวัสดีครับอ่า
คนแรกใคร
คนนี้คือลูกของพี่จาขอบนะครับ
อืม อันนี้เข้ากับธีม
ส่วนคนนี้เขาเขามีพี่น้องนะครับเขามีพี่น้องสองคน
คริสต์มาส อืมพี่น้องสองคน
นี่กับ
ว้าว
น้องคนนี้แล้วก็อีกไอ้สามคนผู้ผิด มีคนหนึ่ง
อ่ะคนไหนสวยคนไหนคือเบอร์หนึ่ง
อ่ะคนนั้นคือเบอร์หนึ่งครับ
ให้สไปซ์การันตีว่าตัวไหนสวย
อ่ะ
ผู้หรือเมียไหนไม่มาจับช่วยอุ้มช่วยอันนี้ตัวผู้
ไอโพ อ่ะ
อันนี้เต้าผู้
เดี๋ยวยังขอตอบเป็นพิเศษนะครับ
อืม
คนไหนสวยแล้วก็ อ่ะคนนี้ได้เบอร์หนึ่ง
ตัวเมียนะเนี่ย
ตัวเมีย
สไปซ์ให้คนนี้คือเบอร์หนึ่งค่ะเตรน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 คนนี้คือผู้หญิง
อืม แล้วก็คนนี้คนที่สอง
จริงเหรอ
นี่ใจคนที่สองตัวผู้เหมือนกันนี่คนที่
ตัวผู้ ไม่ใครร้องเหนียวเหนียว
คนที่สอง
เป็นไรลูกท้องแน่นเหรอ
คนที่สองนั่น
อันนี้สไปซ์ให้เป็น สวยเบอร์สองเตรนเตรนแทน
พูดผิดแล้ว
เอ้าทำไม
จริงๆคนนี้ได้เบอร์หนึ่งเพราะอันนี้ตัวเมียได้เบอร์สอง
งงแล้วงงแล้วไป เอาดีๆเอาดีๆพิจารณาดี
ก็ถูกแล้วนะก็ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ๆงง เออไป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 
เพราะ
สรุปว่ามั่วมากเลยอุตส่าห์จะให้แนะนำว่าตัวไหนสวยไม่สวยอ่ะทุกคนดูเอาเองแล้วกัน
เพราะว่าสวยเท่ากันเลยอ่ะ
อ่าให้ใครสวยดูสิให้ใครหล่อใครสวยคนนี้ผู้ชาย
ใช่ครับ
คนนี้
ผู้หญิง
ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายอ่ะเซตแรกผ่านไป
อืม
เซตต่อไปมา ว่างอะเนาะ
อืม
ก็ต้องแบบหาอะไรทำ ระหว่างรอไฟ
ผม
เอาสีขาว
เอาสีขาวเหรอ
ก็บอกว่ารีวิวสีขาว
โอเคครับ
โอ้โหอุ้ย
อืม
คนนี้
ตา
รถมาก
ฮะ
สวย
ครับผม ใจเย็นใจเย็นเอา
ว้าว สวยกว่าเซตเมื่อกี้อีกพูดเถอะ
โอ้โหนอน
เฮ้ยไปหน้าเหมือนไอ้ลูกไอ้เจ้าขาวดำเลยไอ้ขาวดำไปไหนอะลูกไอ้ไปอะ
เข้าดำหน่อย อ๋ออยู่อยู่ข้างบนมันห้องในห้องผม
อ้าวไม่ร้อนเหรอ
ไม่ไม่ไม่หรอก
โอ้ยพูดไป อ่ะให้รีวิวรีวิวเร็วๆห้องนี้สี่ตัวเลยเหรอ
อันนี้ เอ่อหลายสักห้าตัวแล้วนะ
ห้องนี้ห้าตัว
ใช่
ไหนไหน
มีตัวหนึ่งที่ให้ข้าวให้ให้ให้กินข้าวสักห้าตัวนี่
ว้าวเซตนี้ห้าตัว ไหนดูซิบ้านนี้ลูกดกจังเลยห้าคนนี้เป็นพี่น้องกันคอกเดียวกันเหรอ
อืม ใช่ครับพ่อเดียวกัน
อลังการมากแล้วดูทุกคนดูหน้า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางก่อน นี่ นี่นี่คือหน้าแบบ หน้าสวยมาก โอ้โหหน้าสวยมาก โอ้โหใครอีก
อันนี้
ตัวผู้เหรอ
ตัวผู้อันนี้ตัวผู้อันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกตัวเมีย
คนแรกตัวผู้อันนี้ อ่ะคนแรกตัวเมียอันนี้คนผู้ชายครับนี่ขนาดยังมอมแมมอยู่นะครับ
แมม
ทุกคนดูความโอ้ my god นี่คือพ่อแม่นำเข้าอะเนาะ มันก็จะหล่อ
จริงๆเขา ขาเอ่อขาไอ้ตาขาวๆนะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยแอร์ดับก็เลยมีเหงื่อออกมา
อ๋อมีเหงื่อหนีร้อนจริงๆหน้าขาวหล่อเฮ้ยหล่อมากเลยเหรอไป
ครับผม
เนี่ยเป๊ะมากเลยเฮ้ยห้าคนคือหน้าตาไม่ทิ้งกันเลยอ่ะ
นี่
คนนี้ก็ผู้ชายอันนี้ก็หล่อนะเธอ บอกเลยว่าปัง ตอนแรกจะให้รีวิวไปไม่รีวิว
<laughs> อันนี้ก็
อ่ะให้เลือกใครหล่อสุดอ่ะในห้าคนนี้ ใครสวยสุด ดูหน้าแบบเหมือนน้องแมวเหมียวเลยอ่ะ ห้องนี้ได้ตั้งห้าตัว เลิศมาก นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
พวกเดี๋ยวมองจับเดี๋ยวมองจับเดี๋ยวมอง
อ่ะคนต่อไปคนต่อไป
อันนี้นาฝรั่ง
อันนี้หน้าฝรั่งยังไง
เดี๋ยวมองจับเลยนะ
ไม่ฝรั่งสวยไปตัวเมีย เฮ้ยเลิศว่ะเซตเนี้ย มีแต่เป๊ะๆกูยังไม่ครบห้าอีกเหรอ
นี่ครบนี่นี่
คนนี้คนสุดท้าย
ใช่
ว้าอะโอ้โหดูดีดูดีทุกคน นี่มันความเกาหลีเกาใจมันน่าอย่างมันเป๊ะจริงนะ
อ่ะ
นี่
มันชุดนะ
ไปไปไปวางก่อน
อันนี้ก็อันนี้ก็ชุดหนึ่ง
อันนี้คอกหนึ่ง
ใช่สามตัว เล็กกว่านิดนึง
อ่ะต่อไป
ต่อไปอันนี้ชุดสามตัวครับ โหมา
อันนี้สามตัวเหรอ
ครับผม อืม
ว้าว หล่ออีกแล้วหล่อหรือสวยโอ้โหดูหน้าทุกคนดูหน้านะ ทุกคนให้ดูหน้าก่อนหรือหล่อหรือสวย ผู้หรือเมีย
อันนี้เมียครับ
ตัวเมีย เธอดูหน้าสิ หน้าสั้นมาก นี่พี่น้องสามคนเซตนี้เซตเซตจิมจิมเซตยังไงบอก
ก็นี่นาฝรั่ง
ฝรั่งอีกแล้ว
อย่างนี้
ฝรั่งยังไงเธอใครรอสีขาวนะจ๊ะเก็บเงินไว้เลยเอาเงินมาฟาดเลย
เลย ฟู
มาเปย์หนักๆได้เลยเอาเงินมาฟาดเลย
นี่ก็หน้าแบบ
จีเก๋าจีเก๋าเอาเงินมาฟาดได้เลยกะเอาเงินมาฟาดหนูได้เลยกะ
ตัวเมียครับตัวผู้ตัวผู้
ตัวเมียอุ้ย ว่าผู้เหรอผู้สองเมียหนึ่ง
ครับผม ใช่ครับ
มีแต่สวยๆอะแล้วเซตนี้ล่ะ
แล้วก็ เซตนี้ก็มี
เซตนี้อ่ะนมบอกนมบอก
อ่ะ เราจะกินกินซะ
ด้วยนมบอก เซตนี้เปิดเปิดเปิดอันนั้นอันนั้นขยับไปแล้วเปิดเนี่ย เราจะเปิดบ้านให้ดูให้ดูโอ้โห
ชุดนี้สะอาดหน่อย คุณด
สะอาดผุดูผ่องอ่าสไปรีวิว
อันนี้อันนี้ยังจะมีสองคอก
อายุเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่แล้ว
อันนี้อายุดับกว่านี้ก็ เดือนหนึ่ง
ถึงสามสิบวันละ
ไม่ไม่ถึงนิดนึง
ไม่ถึงยี่สิบห้าวัน
นี่นี่ศูนย์มา
เซตนี้โอ้ยดูหน้าดิช้าๆทุกคนดูความอูมความหน้าหาที่ไหนจ้าสีขาวสวยขนาดนี้ Heropom เท่านั้นนี่เป็นการวางแผนของเรา
นี่นี่ก็แบบ
ที่จะนำเข้าหมาเกาหลีมาให้กำเนิดในเมืองไทย มันก็เลยออกมาแบบนี้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไหนคนต่อไป นี่คืออันไหนพี่น้องกัน
อันนี้นั่นเลยดูก่อน
ไหนพี่น้องกัน
อ่ะนี่นี่นี่พี่น้องสามตัว
พี่น้องสามคนอุ้ยบล็อกหน้าเดียวกันเลยเอาดูใกล้ๆบล็อกหน้าเดียวกันเลยอะ บล็อก
เมียเท่าไหร่ เออ
ผู้ตรงกลาง
ตรงกลางผู้เอ่อผู้หนึ่งเมียสอง
ผู้หนึ่งเนี่ยสองบล็อกหน้าเดียวกันเลยทุกคน นี่ โอ้ my gosh my gosh my god สวยมากแล้วนี่นี่นี่แย่งซีนแย่งซีน
สามตัว
อันนี้พี่น้องกัน
ครับผมนี่
สองคนนี้เป็นพี่น้องกันสองคนนี้ก็น่ารักเหมือนกันเลย วันนี้โอ้โหมีความสุขมากเลยกับน้องปอมสีขาวครับผมแล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้ นู่นเซตเด็กๆก็ยังอยู่ฝั่งนู้น
โอหลาน
ตอนนี้เราอยู่กันด้วยความแบบ
โอหลาน
ผู้ประสบภัย นะครับฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับน้องปอมสีขาวของเรานะครับนี่ สวยเป๊ะเออบอกรีวิวสีขาวสีส้มมาสีส้มลูกใครเนี่ย
อันนี้ลูกของปลาทูเอ้ยไม่ใช่ปลานะนะปลาทูปลาดาปลาทูปลาทูปลาทู
ปลาดาว ปลาทู
มีสองตัวพี่น้องกัน
ลูกพ่อปลาทูมีสองตัวสีเทาๆหมดเลย
อยู่นี่ นะคะขออนุญาตนะครับ
ตัวก็เป็นสีส้ม เป๊ะร้อนฉ่าทุกองศา
นี่
ว้าวอยากโชว์บ้างเนาะโชว์แต่สีขาวได้ไง เราก็มันหล่อสวยเหมือนกันเนี่ย ไม่โชว์สีนี้ได้ยังไง
โชว์สีแปลกหน่อยไหม
เออไหนสีแปลก สีอะไร
นี่เหรอ
โอ้โอโอโอสีแปลก
นี่ นี่
อันนี้มาเกาะอะไรครับอันนี้มาเกาะอะไรน่ารักมากเลยดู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 เกาะดูเกาะน่ารักมากเลย
นี่ กันจะเอาตำชิม
อ่าอันนี้สีแปลก
ใช่ครับ
แปลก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 
สีแปลก
อ่าใครอยากได้สีแปลกๆก็รอเลยเลยจ้า โอเค อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผม
นี่ก็หล่อ
ก็นำความสุขสนุกสนานมาให้ชมกันบอกแล้วว่า Heropom เป๊ะ
นี่ก็หล่อพ่อของ
อันนี้ก็
พ่อของ
โอ้ my god หน้าอูมสวยมาก
ฮีโร่
หน้าหล่อมากเป๊ะ โอเค จบความเป๊ะไปแค่นี้แหละ ลากันไปแล้วนะครับผมใครอยากมาดูเด็กๆก็ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนัดล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับของเราเป็นฟาร์มที่รับประกันสุขภาพ
เหงาวะ มันยากอ่ะ
สอง ปีนานที่สุดในเมืองไทยนะจ๊ะพ่อแม่นำเข้านะครับผมพวกพ่อแม่แชมป์อะไรต่างๆอยู่ที่นี่ครับผมมาเจอกันได้วันนี้ไปแล้ว
หายเหรอ จะต่อย จะต่อยทำไม
สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ
จะต่อยนะ
บ๊ายบาย
เออ